What you waiting for? Get ready. Yeah. ความเป็นจริงที่ยังไม่มีการพิสูจน์ เธอเองจะสรุปได้ไง
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว Socialcam และเพื่อนชาว เฟซบุ๊กนะครับ วันนี้จะมารับคำท้าจากเพื่อนกวางนะครับ ว่า ท้าว่าอะไรนะ ให้เขียนคิ้ว หนา 5 เมตรโอ ให้เขียนคิ้ว หนา 5 เมตรโอ เอาอะไรมาเล่นกันอีกแล้วเนี่ย เขียนคิ้วหนา 5 เมตรเราท้ามาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้ทำวันนี้ขอทำเลยกันแล้วกันรับคำท้านะครับเต่ารับคำท้านะครับกวางเขียนคิ้ว 5 เมตรใช่ไหม 5 เมตรใช่ไหม จัดไปตามคำขอเลย นี่ไม่เอาแบบเป็นรูปนะ แบบเป็นวิดีโอลง <laughs> ฮาเอาฮาอีกแล้วเพื่อนเราเขียนคิ้วเราเขียนคิ้ว 5 เมตรใช่ไหมหนาแค่ไหนอะ พอไหม เขียนคิ้ว 5 เมตรจัดไปเพื่อนกวางขอบคุณมากที่ท้า ขอบคุณอย่างสูง เพื่อนนนท์ก็ทำไปแล้ว เพื่อนแอมก็ทำไปแล้ว เพื่อนต่ายก็ทำแล้ว เหลือเราคนเดียวบอกว่าอย่าเนียนเลยทำแล้วเขียนคิ้วหนา 5 เมตร จัดไปเบาๆซอฟๆกับเพื่อน โอเคยัง 5 เมตรดูกันชัด เป็นไงเพื่อน 5 เมตร หนาเตอะเลย โอ้ยน่าแข่งไปเลยมากเลย ยัง 5 เมตร ดูกันชัดๆ เป็นไงเพื่อน 5 เมตร หนาเตอะเลย โอ้ยน่าแต่งออกไปเดินข้างนอกเลย รับคำท้าแล้วนะกวาง คิ้วหนา 5 เมตร จัดไปแล้วตามคำขอ ขอท้าต่อเลยนะครับ ขอท้าต่อพี่น้ำนะที่ทำจมูกมา พี่น้ำพี่สาวสุดสวยของเรานั่นเอง พี่น้ำรู้จักชื่อเล่นชื่อจริงเขารู้จักแต่ชื่อเล่น ชื่อพี่น้ำ ขอท้าต่อไปยังพี่น้ำไม่แค่เขียนคิ้วหนาแบบนี้ 5 เมตร แล้วก็ท้าต่อพี่ยานิกา พี่คนที่ทำจมูก เอ้ย คนที่เป็นสาวเกาหลีน่ะ สวยๆหน่อย รู้ใช่ยานิกาเปล่าไม่รู้นะแต่น่าจะใช่ยานิกา ท้าไปต่อที่คุณยานิกากับพี่น้ำ2คน ให้ทำภายใน 24 ชั่วโมง นี้ก็แล้วกันนะครับพี่
Are you ready for this?
เดี๋ยวน้องชายคนนี้ จะรอดูนะครับ
What you waiting for?
บ๊ายบาย
Get ready. Yeah. ความเป็น